น้อยทำสวนสวัสดีจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะ มามาหลบอยู่ใต้ต้นขนุนค่ะ มาดูเผือกที่เขางอกขึ้น ติดกับโคนขนุนเลยค่ะ นี่โคนขนุนนี่เผือก แล้วก็มีลูกๆเห็นไหมคะ ลูกเผือก ลูกเผือกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่น้อยจะพามาขุดนะคะ นี่ตั้งท่าแล้ว เมื่อกี้ว่าจะขุดคนเดียวแต่โอ๊ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูด้วยดีกว่า เผื่อใครอยากจะปลูกเผือกนะคะ เพราะว่าเผือกนี่ปลูกง่ายมากนะคะ แล้วก็กินได้หลายเมนูนะคะ ทำอาหารได้หลายเมนู ลูกๆมันนี่ก็นำมาต้มล้างๆน้ำแล้วก็ต้มนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆล้างน้ำต้ม ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็จิ้มกับน้ำผึ้งอร่อยอร่อยจ้ะ อร่อยอร่อย มีประโยชน์ด้วย ส่วนหัวเขานะคะ ก็นำไปทำขนมได้หลายอย่างเนาะ บัวลอยเผือก เชื่อมเผือกอะไรก็ว่าไป นี่ค่ะแม่น้อยขุดละ กลัวจะโดนรากขนุนเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆลูกลูกเผือก นี่จ้ะ แบบนี้ล้างน้ำแล้วต้มกินกับน้ำผึ้งน้ำตาลหรือว่านำไปปลูกนะคะ ขึ้นดีมากเลยจ้ะเนี่ย แล้วก็กินก็อร่อยอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริง นี่จ้ะ ลูกกำลังน่ากินเลยค่ะ ขุดต่อ ไม่กลัวมันจะโดนรากขนุนนะคะ เราจะไม่ต้องลงลึกเนาะยังมีไหม นี่ค่ะ ลูกแบบนี้กำลังน่ากินเลยค่ะ มีอีกไหมเดี๋ยวดูก่อน ไม่มีแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นเดียวค่ะ นี่หัวใหญ่เขา เผือกหอมนี่หัวใหญ่เขาค่ะ แล้วก็ก็จะมีลูกๆเห็นไหมคะ เนี่ย อยู่ใต้ต้นขนุนค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยเด็ดใส่กระจาดดีกว่า เนี่ยค่ะ นี่ ใครจะกินเผือกกับแม่น้อยบ้างจ้า ใครอยากปลูกไม่มีพันธุ์ก็ บอกแม่น้อยนะคะ ที่อยู่มาเลยจ้า เดี๋ยวแม่น้อยจะส่งให้ไปเป็นพันธุ์ปลูกเนาะ แบ่งปันกันจ้า ส่งที่อยู่มาไม่คิดตังค์นะคะ <laughs> แค่หัวเผือกเองค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลูกเล็กลูกน้อยนี่ปลูกดีนะคะเนี่ย ขึ้นดีเชียวค่ะเนี่ย เราจะไม่กินนะลูกเล็ก เพราะว่าเขา ล้างยากเปล่าๆเอาไปปลูกเลยจ้ะลูกเล็กๆเนี่ย ไม่ต้องล้างนะจ๊ะ เนี่ยเอาไป แยกแยกออกแล้วก็ ขุดขุดหลุมตรงที่ชื้นๆนะคะ หน้าแล้งอย่างนี้ต้องถึงน้ำนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่รอดนะคะ ถ้าหน้าฝนก็โยนโยนไปก็ติดแล้วค่ะ โยนโยนไปก็งอกแล้วบ้านแม่น้อยนะคะ เพราะว่าภูเก็ตจะ ฝนแปดแดดสี่เนาะ ตกได้ตกดี นี่ก็หัวเขาค่ะ อืม นี่จ้ะ เรียบร้อย นี่ก็ไปต้ม จิ้มน้ำผึ้ง หวานหวานหอมหอม น้ำผึ้งก็หอม เผือกก็หอม ถ้าใครอยากได้ รสชาติ ธรรมชาติ กลิ่นหอมหอมของเผือกเนี่ย ก็ กินอย่างนั้นเลยค่ะ โรยเกลือตอนต้มเสียนะคะ ใส่ในน้ำต้มเลยค่ะ ให้เขารู้สึก เอ่อ โรยเข้าไป จะได้รู้สึกกินแล้วรู้สึกว่าก่อยๆนิดนึงนะคะ อร่อยมากเพื่อนๆ อร่อยจริงๆ แก่แล้วก็ต้องกินอย่างนี้แหละเพื่อนๆเอ้ย กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน กินทั้งมัน กินทั้งเผือก ติดทั้งเหงือก ติดทั้งฟัน <laughs> หาดพัทยา เมื่อคราครั้งเก่า มีเขามีเรานั่งเรียงเคียงกาย โปรดรักตากลม ชี้ชมหาดทราย เพ็ญแสงสุขใส ส่องสายหน้าชม สุนารีก็มาจ้ะ พี่สุไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปจ้า สวัสดีจ้า